สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมาสรุปสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะว่าความสามารถคืออะไรนะฮะในอัปเดตล่าสุดนี้อัปเดตของEvo Seed Pack นะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็สามารถหาซื้อไข่ตรงนี้ได้นะครับหรือก็ทำอีเวนต์ได้นะครับสำหรับไข่ของ Jungle Egg นะฮะนี่มาดูตรงนี้ดีกว่าปุ๊บ นี่ครับผม Jungle Egg นะครับก็เริ่มที่ตัวแรกนะครับเป็น Tree Frog นะครับทุกๆ3นาทีนะฮะเขาจะเข้าไปสุ่มต้นไม้นะครับให้ต้นไม้โตไวขึ้น15นาทีนะทุกคนประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยนะใครที่ตามหากบฟ้าไม่ทันนะครับใช้กบนี้ก็ได้นะแต่ยังไม่เก่งเท่านะครับต่อไปเป็นนก Hummingbird นะครับนก Hummingbird จะสุ่มเก็บผลไม้นะครับเก็บเกี่ยวให้เราเลยเราไม่ต้องไปเก็บเกี่ยวเองเนี่ยทุกๆประมาณ50กว่าวินะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดผลไหนเรากดหัวใจไว้มันจะไม่เก็บนะครับต่อไปอีกัวน่านะอีกัวน่าที่ผมอ่านแล้วที่ผมแปลแล้วนะทุกๆ1นาทีนะครับผมเขาจะพืชผลแบบสุ่มใช่ไหมครับจะถูกแปลงเป็นแช่แข็งและจะถูกละลายกลับมาเป็นพืชแช่เย็นหรือพืชเปียกนะครับผมไม่สนพืชที่โปรดปรานประมาณนี้ก็คือมันจะเปลี่ยน mutation ของพืชนั่นเองนะตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับเป็นระดับ Legendary นะฮะต่อไปเป็นชิมแปนซีนะทุกคน ชิมแปนซีนี่เหมือนคนงานเลยนะความสามารถคล้ายๆ <laughs> ความสามารถคล้ายๆ Hummingbird เลยครับแต่ดีกว่าตรงที่ทุกๆ5นาทีนะทุกคนมันจะหยุบซิมเฉยเลยมันจะสุ่มหยิบผลนะครับผมจากส่วนผู้เล่นนะครับแล้วนำไปขายที่แผงขายของให้เลยนะแล้วมีโอกาส 2% นะที่จะพืชผักที่จะไม่ถูกขายนะก็คือพืชผักจะไม่ถูกเก็บแต่เอาไปขายได้ประมาณนี้ทุกคนคือเก่งมากนะตัวนี้คือมันจะขายให้เองเลยอ่ะโคตรดีเป็นแบบพนักงานให้เราเลยสำหรับใครที่แบบอยาก AFK ก็ได้เงินไปด้วยนะก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับใช้ได้นะสำหรับไข่สำหรับชิมแปนซีนะโอกาสได้คือ mythical นะครับส่วนตัวสุดท้ายเป็นเสือนะทุกคนเสือตัวนี้ก็ความสามารถก็โอเคอยู่นะ หายากที่สุดในแพ็คนี้นะครับทุกๆ12นาทีนะครับเสือจะส่งเสียงคำรามเรียกสัตว์ทั้งหมด ในเขตของบ้านเราเนี่ยมาที่สวนแล้วเดินไปหามันโดยมันจะแบ่งปัน EXP ให้ทั้งหมดประมาณสัก 5,000 EXP นะและให้กับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะสูงสุดคนละ800 EXP นะครับผมแล้วก็มีความสามารถหนึ่งทุกๆ7นาทีนะเขาจะส่งเสียงคำรามไปแล้วทำให้กลายพันธุ์แบบสุ่มเนี่ย3ผลจากสวนของเรานะจะถูกแทนที่ด้วยการกลายพันธุ์แบบสุ่มอีกครั้งไม่สนใจผลที่โปรดปรานประมาณนี้ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะผมแปลตาม Google Translate เลยนะทุกคนโอเคต่อไปนะหมดแล้วนะกับแพ็คตรงนี้นะฮะ เราไปดูนี้ดีกว่าไปดูที่ตรงนี้เดี๋ยวเดินก่อนปุ๊บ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  นี่ครับ game Pass นะครับ game Pass นะฮะมี Blue Jay ด้วยนะครับทุกคนเป็นนกพิเศษที่มาใหม่ในอัปเดตนี้นะทุกคนนี่ฮะดูที่ game Pass กันดีกว่าปึ๊บ นกตัวนี้ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือ ทำให้ผลผลิตที่มันเป็น เบอร์รี่นะครับโตไวขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะก็คือดีอยู่นะครับโอเคเลยสำหรับใครที่แบบปลูกเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่เนี่ยมันมีหลายประเภทมากเลยนะเพราะงั้นตัวนี้คือเก่งเลยถ้าเกิดได้ตัวใหญ่มานะถ้าเกิดได้เป็นตัวไซส์บิ๊กบึ้มมานี่คือสบายนะครับสำหรับนก Blue Jay นะฮะ ต่อไปในแผงนี้มีอะไรบ้างไหนดูดิ เลื่อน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 หาเลื่อนเลื่อนหาก่อน ต้องเลื่อนช้าๆนะเดี๋ยวมันพลาดนะครับโอเคครับต่อไปเป็นไฟนะทุกคนเป็นตัวใหม่นะเป็นหิ่งห้อยที่เคยมีมาก่อนแล้ว หิ่งห้อยมีโอกาสประมาณสัก 3% นะทุกคนที่จะเปลี่ยนทุกๆ8นาทีนะมีโอกาส 3% ที่จะทำให้เปลี่ยนผลไม้ใกล้เคียงเนี่ยเป็นช็อกนะครับก็เป็นตัวที่โอเคอยู่นะฮะส่วนนี้น่าจะเป็น buff Giant มั้งไม่น่าจะเป็นแบบว่า อะไรนะไม่น่าจะเป็น ตัวใหม่นะครับ ต่อไปก็เลื่อนต่อไปปึ๊บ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  มีตัวไหนบ้าง ต่อไปเป็น Silver Dragonfly โอ้โห ทุกคน Silver Dragonfly นะ อันนั้น Gold Dragonfly นะนี่เป็น Silver นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันในความสามารถคืออะไรอ่านแป๊บหนึ่งก็ทุกๆ 8 นาทีนะทุกคนจะทำให้ผลไม้เนี่ยติด Silver นะครับโอเค ก็คือจากเป็นทองอันนี้เป็น Silver แทนนะประมาณนี้ Silver Dragonfly ก็เลื่อนต่อไป ต่อไปเป็นมิซูชินะครับมิซูชินี่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยผมได้มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะก็โอเคเลยเป็นตัวละครที่ดี มิซูชิเดี๋ยวดูก่อนอ่านก่อนฮะมิซูชินะครับผมเมื่อเราเอาเก็บผักผลไม้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วเอาไปขายเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ทำให้ผลไม้กลายพันธุ์เนี่ยกลายเป็นอาซูเล่นะทุกคน ประมาณนี้ให้ติดผลไม้นะครับผมแล้วก็เมื่อเราเอาไปขายเนี่ยมันจะแล้วมันทุกๆประมาณทุกๆแป๊บนึงนะขออ่านใหม่แป๊บนึง ขออ่านใหม่แป๊บนึงนะ ขอแปลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก่อนภาษาไทยงงละ โอเคความสามารถแรกนะเมื่อเราเก็บผลไปขายเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะติดอาซูรี่นะฮะและความสามารถที่2ก็คือคำรามนะทำให้ผลในสวนเราจะมีโอกาสติดอาซูรี่นะครับประมาณนี้เป็นตัวเพิ่มทำให้ผักเราแพงขึ้นนั่นเองก็เป็นตัวที่เท่ดีนะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็เท่ดี เป็นตัวละครที่หน้าตาตลกดีนะฮะผมชอบมันก็แบบมีความเท่ๆเหมือนมังกรไปนิดนึงนะต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือมันเป็นอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้อยู่ไหนนะมันเป็น Fortune กระรอกนะเป็นกระรอก Fortune นะครับทุกคนระดับ rare นะครับ ก็คืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอะไรมันจะเหมือนจะติด Fortune นะติดทำให้แบบว่าเกิดแจ็คพอตของผลไม้นะครับซึ่งไม่รู้หาจากตรงไหนนะอันนี้ผมพยายามหาแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับถ้าใครมีกระรอกมันเป็นกระรอกสีทองนะครับทุกคนหน้าตาเหมือนกระรอกธรรมดาเลยแต่เป็นสีทองนั่นเองทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนถ้าชอบกดไลค์นะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับผม